เลิศค่ะ ภาษาอังกฤษใช้คำไหนดีคะครู วันนี้นะคะมีคำสวยๆ ให้ทุกคนฝึกออกเสียงตามนะคะ เลือกเลยค่ะ ชอบคำไหนที่สุด มาดูคำแรกกันเลยนะคะ ก็คือคำว่า fab fab ไม่ใช่ fab นะคะ แต่คือ fab คำนี้นะคะ ย่อมาจาก fabulous fabulous อะไรนะคะ fabulous เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ fabulous ตรงคำว่า bu นะคะ ถ้าอยากทำเป็นเสียงฝรั่งนะ ให้ใส่ยอยักษ์เข้าไปตรงกลาง fab bu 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 แล้วก็ lous ค่ะ fabulous fabulous ไม่ใช่ lust นะคะ แต่คือ lous fabulous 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 ได้ยังเลิศได้แล้วนะคะ แบบที่ 1 มาดูแบบที่ 2 เลย นั่นก็คือคำว่า fantastic fantastic แน่นอนทุกคำนะคะ มันมีหลายพยางค์เนาะไม่ว่าจะมีกี่พยางค์มันจะมีเสียงที่ดังที่สุดที่เดียว fantastic เสียงไหนดังคะ tas ใช่ไหมคะ fantastic ความหมายอยู่ที่ tas นะคะ tas ต้องดังที่สุด fantastic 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 ได้แล้วนะ เลิศแบบที่ 2 ค่ะ มาดูเลิศแบบที่ 3 กันนะคะ ก็คือคำว่า lit lit ต้อง t ด้วยนะคะ ถ้า lid เฉยๆ มันจะแปลว่าฝานะคะ ดังนั้น lit lit แปลว่าเลิศหรือจะพูดยาวหน่อยก็คือพูดว่า it's lit it's lit เพื่อนเดินมาบอกว่า 3 4 5 6 7 อุ้ยแกท่าแกเลิศมาก it's lit it's lit lit ได้แล้วไปกันต่อค่ะ เพื่อนเดินมานางแบบ 1 2 3 4อ่ะอ่ะอ่ะท่าสวยโพสสวยแกเลิศมาก แกคู่ควรกับมงมาก เราจะพูดว่า fantastic you deserve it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  สามารถใช้ได้หลายแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือแกคู่ควรกับมง มงแกควรจะลงหัวแกเหมาะกับแก you deserve it you deserve it แต่ว่าในอีกหนึ่งความหมายก็คือสมน้ำหน้า <laughs> มันมีสองความหมายอยู่ในประโยคเดียวกัน โอเคไหมเลือกใช้ตามสถานการณ์นะคะ เพื่อนเดินมาสวยมากแกแบบมง มงนี่เหมาะกับแกมาก แกควรได้มง you deserve it you deserve it แต่ว่าถ้าเดินออกมาแล้วก็แบบเดินตกท่อนะคะ แล้วก็แบบแก <laughs> สมน้ำหน้า แกเดินไปดูท่อเลย you deserve it you deserve it โอเค เลือกใช้กันตามจุดประสงค์ให้ดีนะคะทุกคน คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า brilliant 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 ออกไงให้ชัดดีคะครูตอน brin นะคะ ถ้า brin ยังไม่ได้นะจุกก่อนนะคะ จับเวลา 5 วิผ่านไปพอ 5 วิแล้วนะลิ้นเริ่มอ่อนแล้ว จะ brin ได้ละ brin และตรงเลี่ยนล่ะคะครูทำยังไงให้มันเหมือนฝรั่งคะ ให้ทำเป็นเลียน ใส่ยอยักษ์เข้าไปอีกทีนะคะ brilliant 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 มันก็ยังเลี่ยนอยู่ค่ะครู เอาใหม่ จุกก่อน <laughs> แล้วก็ brilliant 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 ถ้าออกได้ออกชัดนะคะ ใช้ไปเลยค่ะ แต่ถ้ามันยากนักหนานะคะ เปลี่ยนคำค่ะ มีคำมาให้อีกนะคะ คำต่อไปคือ great <laughs> ก็ยังมี r อยู่ดี great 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 อย่าลืมเสียง r นะ ถ้าไม่ใส่ r นะ มันจะเท่ากับ great มันไม่มีความหมาย มันอาจจะหมายความเป็นอย่างอื่นนะคะ ดังนั้น great ยอดเยี่ยม สุดยอดเลิศมาก great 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 อย่าลืม t ด้วยค่ะ great great คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า marvelous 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 ตรง mar ดังที่สุด mar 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 นะคะ ตรง r นะคะ ลิ้นครูพลอย mar ฮะ ลิ้นมันอยู่ที่ r นะ mar แล้วก็ vel แล้วก็ lous marvelous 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 โอเค ได้ไหม คำไหนยากสุด <laughs> คำไหนง่ายสุด lit ค่ะ เอาครู คำอื่นจำไม่ได้ มันออกยาก จำได้แค่ lit ก็เอา lit นะคะ อ่ะ ทบทวนกันหน่อยนะคะ คำว่าเลิศอ่ะ เลือกอีกทีนะว่าชอบคำไหน คำที่หนึ่ง fab คำที่สอง fabulous คำที่สาม fantastic คำที่สี่ lit it's lit คำที่ห้า fantastic you deserve it คำที่หก brilliant brilliant คำที่เจ็ด great great คำที่แปด marvelous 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 โอเค ชอบคำไหนที่สุดนะคะ พิมพ์บอกครูพลอยได้เลยนะคะ ใต้โพสต์นี้ค่ะ สาวๆ คนไหนนะคะที่อยากสื่อสารได้อย่างมั่นใจ อยากจะมีประโยคสวยๆ คำสวยๆ เอาไว้ฝึกใช้ฝึกสื่อสารนะคะ สามารถเป็นเจ้าของ Magic Talk Audio ได้แล้ววันนี้ ฝึกพูดฝึกออกเสียงตามพลอยได้เลยนะคะ ผ่าน Audio คู่มือพูดอังกฤษมั่นใจค่ะ สั่งซื้อได้ที่ Line @Englishsmile @Englishsmile นะคะ ถ้าคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์นะคะ อยากให้เพื่อนบ้านได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้ทุกๆ คนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ชอบคำไหนมากที่สุดคะ พิมพ์บอกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บาย อ่ะคำนี้ก็ <laughs> มันจุกกู้ทุกอันเลยวะสำหรับวันนี้ <laughs>